สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตปลาการ์ตูนประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ สำหรับปลาของเราทุกตัวเราเพาะขึ้นมาในระบบปิดปลอดโรคติดต่อทุกชนิดนะครับ สามารถปล่อยลงตู้ได้เลยโดยไม่ต้องกักโรค ทางฟาร์มของเรามีการตรวจโรคจากกรมประมงทุกๆ 6 เดือนนะครับ และก็ปลาทุกตัวทานอาหารเม็ดแล้วครับผม
สำหรับคู่แรกนั้นเรามาประเดิมกันด้วย Frostbite นะครับ คู่ที่สวยที่สุดเลยครับผม คู่นี้จุดเยอะทั้งคู่นะครับ แล้วก็สมบูรณ์ครับผมสีสวยนะครับ ก็ราคาคู่ละ 1,500 บาทครับ สำหรับคู่ที่ 2 ก็เป็น Frostbite นะครับ ก็เป็น Frostbite จุด ขนาดใหญ่นะครับ มีจุดสีดำขนาดใหญ่แล้วก็ค่อนข้างสวยนะครับ สมบูรณ์ทั้งคู่สีสวยนะครับ คู่นี้ราคาคู่ละ 1,000 บาทครับผม สำหรับคู่ที่ 3 นั้นก็เป็น Frostbite นะครับสำหรับคนที่ชอบแนว dark ๆนะครับ เพราะว่าครีบน้องสีดำทั้งคู่ แล้วก็หน้าสีส้มสดมากๆครับผม คู่นี้ก็สีขาวสวยเลยนะครับ คู่นี้ราคาคู่ละ 800 บาทครับผม คู่ที่ 4 เป็นไฮบริด Frostbite กับ Snowflake นะครับ คู่นี้ก็เป็นแนว dark อีกแล้วครับผม ก็คือค่อนข้างเข้มนะครับ สีดำครับผม หน้าสีส้มสดนะครับ แล้วก็มีจุดมีลายที่ลำตัวนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 800 บาทครับผม คู่ที่ 5 ก็เป็น Frostbite นะครับ คู่นี้ก็มีจุดปานกลางนะครับ แต่ว่าสีน้องสดมากๆครับผมสำหรับคู่นี้สีขาวตัดกับสีส้มสดนะครับ ราคาคู่ละ 800 ครับ Frostbite คู่ที่ 6 ก็เป็นสาย dark อีกแล้วนะครับ ก็คือ ครีบสีดำนะครับ ค่อนข้างเข้มแล้วก็ ตัดกับสีขาวสวยเลยครับผมหน้าก็เป็นสีส้มสดนะครับ สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 800 บาทครับ สำหรับคู่ที่ 7 ก็เป็น Frostbite จุดใหญ่นะครับ จุดวงกลมค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ตัดกับสีส้มสีดำสวยมากๆครับคู่นี้ทรงน้องป้อมๆนะครับ น่ารักครับผมคู่ละ 1,000 บาทครับ คู่ที่ 8 เป็นไฮบริดนะครับ ระหว่าง Frostbite กับ Snowflake ครับผม สำหรับคู่นี้ก็ลายสวยมากๆนะครับ อนาคตไกลแน่นอนครับผม ถ้าโตขึ้นก็สวยมากๆครับผมสีสด คู่นี้ราคาคู่ละ 1,000 บาทครับ คู่ที่ 9 เป็น Super Black Snowflake นะครับ ก็คุ้มเลยครับ 3 สีเลย สีขาว สีส้ม สีดำนะครับ ลายก็สวยมากๆนะครับ ตรงขอบมีเหลือบสีฟ้าด้วยครับผม คู่นี้ราคาคู่ละ 800 บาทครับ คู่ที่ 10 เป็น Super Black Snowflake เช่นกันนะครับ คู่นี้ก็ลายสวยเหมือนกันครับผม สีสดนะครับ คู่นี้ราคาคู่ละ 800 บาทครับ คู่ที่ 11 เป็น Super Black Snowflake นะครับสำหรับคู่นี้ก็ ทรงอ้วนๆป้อมๆนะครับสำหรับคนที่ชอบทรงนี้ห้ามพลาดนะครับ สีสวยมากๆครับผม สีสดมากๆครับ ราคาคู่ละ 800 บาทครับ คู่ที่ 12 ก็เป็น Super Black Snowflake นะครับสำหรับคู่นี้ก็สีสดอีกแล้วครับผม สีสวยมากๆนะครับ 3 สีเลย สีส้ม สีขาว สีดำนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 800 บาทครับ คู่ที่ 13 เป็น Super Black Snowflake ลายแปลกนะครับ คู่นี้ลายแปลกมากๆครับผม ก็ เพิ่งจะเห็นลายนี้หลุดมานะครับ เป็นหยักๆขาดๆนะครับ ใครชอบลายแปลกๆ ต้องไม่พลาดนะครับ คู่นี้ราคาคู่ละ 800 บาทครับ คู่ที่ 14 เป็น Half Black Percula นะครับสำหรับ Half Black Percula ก็คือ Percula ที่มีลายดำแค่ครึ่งหน้าครับผม ครึ่งด้านหน้านะครับสำหรับ Half Black Percula ราคาคู่ละ 600 บาทครับ คู่ที่ 15 เป็น Super Black Percula นะครับสำหรับคนที่หา Super Black Percula ที่มีสีส้มเยอะๆ ก็คู่นี้เลยครับผม ก็สีสวยมากๆนะครับ สีสดมากครับผม คู่นี้ราคาคู่ละ 700 บาทครับ คู่ที่ 16 เป็น Half Black Percula นะครับ ก็คือดำแค่ครึ่งหน้านะครับ คู่นี้ก็สีสวย สีสดมากๆครับผม คู่นี้ราคาคู่ละ 600 บาทครับ คู่ที่ 17 เป็น Super Black Percula นะครับสำหรับคู่นี้ก็ สีสวย สีสดนะครับ สีส้มชัดเจนครับผมสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 700 บาทครับ คู่ที่ 18 เป็น Super Black Percula นะครับ คู่นี้ก็ทรงอ้วนป้อมนะครับ ใครที่ชอบทรงอ้วนๆป้อมๆ ก็ห้ามพลาดนะครับ คู่นี้สีสดสีสวยครับผม คู่นี้ ราคาคู่ละ 700 บาทครับ คู่ที่ 19 ก็เป็น Super Black Percula นะครับสำหรับคู่นี้จะออกแนว dark ๆนะครับ สีดำจะเยอะครับผม สีดำเข้ม นะครับ ตัดกับสีส้มตรงขอบๆนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 700 บาทครับ คู่ที่ 20 เป็น Super Black Percula ลายแปลกนะครับ สังเกตว่าแถบสีขาวเขาจะหายไปนะครับ เหลือแค่เป็นจุด สีขาวด้านบนกับด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าลาย teardrop นะครับสำหรับ คู่นี้ราคาคู่ละ 700 บาทครับ คู่ที่ 21 ก็เป็น Super Black Percula ลายแปลกนะครับ สังเกตว่าลายสีขาวเขาจะไม่เหมือนใครนะครับ มีใส่หมวกด้านบนด้วยครับผม คู่นี้ก็ถือว่าลายแปลกแล้วก็สวยมากๆนะครับ คู่นี้ราคาคู่ละ 800 บาทครับผม คู่ที่ 22 เป็นไฮบริดลายแปลกนะครับ สำหรับคู่นี้ก็คล้ายๆกับ ปิกัสโซนะครับ ใครที่ชอบปลาลายแปลกห้ามพลาดนะครับ คู่นี้ก็ลายสวยด้วยนะครับ สีสดลายสวยราคาคู่ละ 900 บาทครับผมคู่ที่ 23 เป็นส้มขาว ลายแปลกนะครับ ด้านหนึ่งลายเต็มนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งลายขาดครับผมแล้วก็ ขาดข้างเดียวกันด้วยครับผม มีความสมมาตรนะครับ คู่นี้ราคาคู่ละ 300 บาทครับผม
คู่ที่ 24 เป็น Super Black Percula ลายแปลกนะครับ คู่นี้ก็ลายแปลกเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็สมมาตรกันมากๆครับผม ลายไม่ซ้ำใครนะครับคู่นี้สีสวยนะครับสีขาวสีส้มสีดำนะครับคู่นี้ราคาคู่ละ 1,000 บาทครับคู่ที่ 25 เป็นฟอร์ดไบจุดเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าเป็นปลาที่มีตำหนินะครับมีตำหนิที่ครีบล่างและครีบบนนะครับ แต่ว่า ลายสวยมากๆสีก็สวยมากๆนะครับ สำหรับคู่นี้พิเศษครับผมราคาคู่ละ600 บาทครับ
คู่ที่ 26 เป็นฟอร์ดไบนะครับก็เป็นปลาที่มีตำหนินะครับตรงครีบบนนะครับ สำหรับคู่นี้ก็ สีสดสีสวยนะครับแต่ว่ามีตำหนินิดหน่อยนะครับ คู่นี้ก็พิเศษราคาคู่ละ 400 บาทครับผมคู่ที่ 27 คู่สุดท้ายนะครับเป็นไฮบริดนะครับ คู่นี้ไฮบริดสวยมากๆนะครับลายสวยมากๆแต่ว่าตัวผู้มีตำหนินิดนึงนะครับตรงครีบบนและครีบล่างนะครับคู่นี้ก็ให้ราคาพิเศษเลยครับผมคู่ละ600 บาทครับ